จ้าเอพี่น้องสวัสดีจ้า พี่น้องสบายดีกันสุขุสุขคนมาจ้ามามากินอันนี่กัน เดี๋ยวเราค่อยไปกระดาษทิชชู่คนเขาก็ลืมเนี่ยเห็นบ่อืมอืมลืมพี่น้อง กินแฮมเบอร์เกอร์นี่แฮมเบอร์เกอร์พ่อใหญ่เฮ็ดให้เห็นบ่ สุดยอดเนาะ อันใหญ่เลยเนาะมองเห็นชัดบ่จ้ามองเห็นชัดบ่ มามานี่โอ้กัดเลยพ่อใหญ่ว่าตะสิอาปากกัดได้บ่เฒ่าซั่นมันคืออันใหญ่แต่ว่าซั่นครั้งแรกในชีวิตที่ข่อยกินแฮมเบอร์เกอร์พี่น้อง อืมกินให้แฟนคลับเบิ่งแฟนคลับขอมาพี่น้องอืม อืม
Salt?
อันนี้
Delicious or what?
Beautiful ไม่ไม่รู้สึกอืมอืม เป็นไข่ไข่มันทันได้สุกคัก อืม
No onion, huh?
No, thank you.
อืม
Thank you.
พอไปให้คนละอัน
Not spill on the carpet.
จะเห็ดเฮียเด้อจันมาจะเห็ดเฮียใส่ปืนแล้ว เห็ดเฮียใส่ปืนพรมบ่ไหวเด้อจัน อืมโคตรกัดเนาะ ไม่ดีเดี๋ยวนี้เฉียดทันนี้ อืม แซ่บปะ แซ่บบ่ว่าซั่น แซ่บตัวเนาะ ถามพวกแกว่าแซ่บบ่ว่าซั่น
Glad you enjoy it though.
พญาเฮ็ดของเพิ่นบ่ทันแล้วเด้อเฮ็ดให้แต่ละคนคนละอันเพราะว่า เฮ็ดแล้วเราก็กินเลยพญาว่าคันมันเย็นมันสิบ่แซ่บเพิ่นว่า กินร้อนๆ อืม ใหญ่ค่ะพี่น้องเอ้ยมันเป็นงาพี่น้องขนมปังเป็นงา อืมหัวแสบมึงอันใหญ่ค่ะเนาะ มีสูตรเด้อจ้าเขาเบิ่งเด้อ สูตร สูตรเฮ็ดให้แล้ว พยาบาลสิเข้าปากก็ได้บ่ เข้าได้อยู่พี่น้อง เก็บมาแล้ว ปากข่อยกว้าง กินช้างกับบ่เลียกินเสือกับบ่อีพี่น้อง เฮ็ดอัน มื้อเช้านี่ เฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์แผ่นนะแผ่นแฮมเบอร์เกอร์เฮ็ดมื้อเช้านี่สดๆร้อนๆอืม อืม
Good.
อืมไม่ไม่เสร็จอืม ไม่ได้นะ อืมแซ่บหลัง อืม Bread very soft.
Because I put it in the microwave for fifteen seconds.
เม็ดนิ่มขึ้น
Can you finish it all?
อืม
<laughs>
Awesome. อืม very delicious. ผักเหี่ยออกจากปากก็ใส่บุ ปากอยู่หม้องนี้เด้พี่น้องบ่แม่นปากอยู่ข้างล่างอืม อืมเนาะ อยากพวกเจ้าเบิ่ง เห็นชัดบ่เนาะน่ะ หกโมงกว่าเหรอ หกโมงสิครึ่งเนาะ นี่แหละกินข้าวเย็นช่วงเวลานี่แหละจ้ะ ปกติก็นั่งกินนำกันซุมื้อข้าวเย็นแต่ว่า มื้อนี้เฮ็ดวิดีโอก็เลยอีหลาก็เลยบ่ได้นั่งกินนำอีหลาย้านกล้อง พ่อเพิ่นก็ยุ่งพ่อเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวบ่ทันแล้ว เฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์จ้ะ เฮ็ดให้ข้อยแล้วก็ไปเฮ็ดให้หลาเฮ็ดหลาแล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นบ่ทันแล้วอยู่เขากินเบิดพอดีเพิ่นแล้ว อาหารฝรั่งเป็นตะอ้วนบ่พี่น้องเพราะไงมันบ่ดีสำหรับ diet เด้อืม I say you you say not good for diet.
Once a month, okay.
Mm-hmm.
One, one, once a month, one time, one month, no problem.
But in my opinion, I think good because a lot of vegetable.
Cheese
Yeah.
and bacon, not so good, eh?
Okay.
But very delicious.
Mm, really nice. Make them sense. So tomorrow we can open the door.
Oh, yeah.
ถามพ่อใหญ่ว่าเปิดประตูเลยบอนเพราะทาสีไงทาสี อืมทาสีที่เขามาให้ประตูใหม่อะทาสีย่านย่านสีมันบ่ทันได้แห้งไง อืมอืมของพ่อใหญ่
Mm.
ไม่ไม่อ่านนะไอออกหวนๆเลยอืม
Cannot get my big fat mouth around it, huh?
อืมอืม yummy.
Mmm, very good.
อือสิล้างกล้องไปหาพ่อใหญ่เด้พ่อใหญ่เป็นอายกินเด้ถ้าเพิ่นบ่ทันได้เห็นถ้าเพิ่นบ่ทันได้เห็น พูดคำว่าอ่อนอยู่ <laughs> I tell แฟนคลับ <laughs> I I cannot lie to you because I never lie, you know me. <laughs> But I want to do sneaky and then I can <laughs> I have to tell you because
I can see what you I see what you did.
you know <laughs> I tell that ค่ะ I say be quiet, <laughs> be quiet, not tell him. I say
Mm.
บ่อันบ่เคยตั๋วพ่อใหญ่จักเที่ยพี่น้องตั๋วเพิ่นบ่เป็นบัดนี้การเฮ็ดได้หยังสิอดบอกเพิ่นเลาบ่ได้นะอืมอดบอกเลาบ่ได้บอกเลาคือเก่าอืมงึดหลายงึดหลายจังซี่แหละพี่น้องอืมดู this one.
Tell แฟนคลับ good or not good? I make make hamburger very good นะ very delicious.
Very delicious.
Who recipe?
Whose recipe?
อืม for hamburger.
Mine.
<laughs> หมายว่าซั่น บอกว่าสูตรไผสูตรก่อยว่าซั่นบ่ใหญ่ แล้วสอนให้อืม Stop this one. I like this one. What they call this one?
Poppy seed.
Poppy seed. อืม พวกงาเหรอจ้ะแม่นบ่อืมงางาขาวอืม
Can you pass me tissue, please?
อาหารฝรั่งเฮ็ดง่ายพี่น้อง บ่คือหมออาหารไทยอย่างนี้อาเจฝรั่ง food make very easy, not same Thai people, not same um uh, Thai Thai food. Thai food many thing wait wait for one hour, half hour.
Mm.
อืม
This one, ten minutes.
Yeah, take very long.
But the hamburger you make takes a long time, isn't it?
อือฮึ About eight minutes.
Mm.
About eight minutes you make hamburger for cook. อืม eight minutes.
Did you put chili in the hamburger? You did?
Two small chili. อืม
Can't taste it. Not hot.
เล็กพริกขี้หนู
Huh?
เล็กพริกขี้หนู
Mm.
You remember I tell you yesterday? เล็กพริกขี้หนู Small chili. เว้ากับลาวเว้าเถอะพี่น้องเว้าเล่นเว้าหัวกันไป เว้าถือว่าเพชรกับซ้ำมันเถอะเนาะว่าเว้าเล่นกันหัวกันไป ฮักกันไว้เด้อพี่น้องเด้ออืมครอบครัว อืม
It's the first time you've ever eaten a hamburger.
First time and very delicious, yeah.
Ever.
First time and very delicious. ครั้งแรกแซ่บพี่น้องอืม
She never ate hamburger before.
อืม Never ever. What the Thai food you want? You, you like the Thai food?
Hmm?
Which Thai food you love it?
Yes, I do. But sometimes I have to have Falang food too.
What's its name? In
What?
Thai food, what is name you love it? ต้มยำอ่ะ
Tom yum, the best. Pork noodle soup, I like. Tom yum gao, tom yum pla, tom yum everything.
ต้มยำไก่ต้มยำไก่ไม่ใช่กาวไก่
Guy.
ว่าต้มยำไก่ต้มยำกาวว่าซั่นอืมเพิ่นมักต้มยำกับอันก๋วยเตี๋ยวพี่น้องมักหลายค่ะกับผัดกะเพรา remember ผัดกะเพราอืม
I don't know all the names.
อืม You nearly finished already.
What do you think? I know, I'm big cut same you, huh?
ใส่กระดาษทิชชู่ Big big from make anything.
Good cook.
<laughs> ย่องอย่าของอย่าเป็น They may cook Thai food, I cook cook too, right? You cook ฝรั่ง food, very good cook. I cook cook Thai food, I very good cook.
I'm very scared I make mistake for YouTube, you know, but I didn't make mistake.
Hey, you no, you not mistake. You really perfect, perfect. Well done.
Thank you.
หนังวะ
I'm the winner.
You not finished yet.
Mm. Yum, delicious.
Very delicious, thank you.
You enjoy? Good.
She finished before me.
Because you want to talk.
Because you talk. Yeah, because you're talking.
She said I'm talking. Yes, I'm a donkey talking. Right? คำสุดท้ายอืมคำสุดท้ายพี่น้อง
A donkey. Oh!
อืม
Well done.
พอกันไหมคลิปหนาเลยเนาะฮักทุกคนทุกคนนะจ๊ะเด้อน้ำนำรวยๆปีก็คุณแม่จะหมดละอืม thank you darling อืม